แกจะเรียกแม่ฉันว่านานุตาไม่ได้แล้วนะแกต้องเรียกแม่ฉันว่าครูนุตา ทำไมอ่ะ ก็ ปีนี้แม่ฉันจะย้ายมาเป็นครูที่โรงเรียนนี้แล้วก็มาเป็นครูประจำชั้นของเราสองคนด้วย
จริงเหรอคณะไม่ดีครูนุตา
ครูฝากตัวด้วยนะจ๊ะ
ยายตองนี่โชคดีนะครับที่ได้แม่ของเพื่อนมาเป็นครูประจำชั้น ตอง อย่าทำอะไรให้คุณครูเขาปวดหัวล่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะคุณพ่อดิฉันน่ะรู้จักตองดีค่ะเขาเป็นเพื่อนสนิทกับนัตตี้ ก็เลยรู้ว่าตองเนี่ยเป็นเด็กดีค่ะ
เรียกผมว่าวุฒิดีกว่าครับ เรียกว่าคุณพ่อแล้ว รู้สึกแก่ไปเลยครับ